เสร็จแล้วค่ะ ต้มใหญ่ ต้มยำไก่ น้ำใสนะคะ ท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะคะ เราใช้ หน้าอกไก่นะคะ แล้วก็ นี่เลยชิมสักหน่อย อร่อยชื่นใจจังเลย ต้มยำไก่กับ ใบกะเพรานี้ ดีดีนะคะ เสร็จแล้วต้มยำเราเดี๋ยวเราก็ใส่ถ้วยนะคะ ใส่ถ้วย นี่ วันนี้ยำ ต้มยำไก่นะคะ นี่เลยน่าอร่อยไหมคะ สุดยอดเลย ใส่ อ่าโอเคค่ะ น่าอร่อยไหมคะ
ว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
เรามีต้มยำไก่
หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ดมาตราหนึ่งหกสอง
วันนี้ต้มยำไก่นะคะนี่
อนุ หนึ่งอนุ สี่การกระทำของจำเลยเป็นกรรมเดียวติดต่อเป็นกระทงให้ลงโทษหมดจดแต่จำเลยให้การรับสารภาพคงจำคุก
เนื้อไก่ ข่าขมิ้น ข่าตะไคร้ หัวหอมนะคะ
สองปี หกเดือน
นี่
ปรับ ห้าพัน บาท อีกทั้งจำเลยได้ชดใช้เงินก่อนที่คณะกรรมการ
มะขามเปียก ตะไคร้
ปปชจะชี้มูลความผิดแล้วศาลเห็นควรให้กลับตัวเป็นพลเมืองดีก็โทษจำคุกให้รอไว้สองปีครับ
นะคะ ข่าใส่ลงไปเล ย หัวหอมนะคะ
คดีนี้สะท้อนให้เห็นว่าการทุจริตไม่จำเป็นต้องใหญ่โต
โอเค
แค่การโกงค่าเบี้ยเลี้ยง
ใส่พริก
ค่าที่พักก็เป็นการทำลายทรัพย์สินราชการแล้ว
ลงไปเลยอร่อยอร่อยนะคะ
ถ้าเราปล่อยให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องปกติ ในวันหนึ่งเราจะไม่มีข้าราชการที่กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่มีประชาชนที่เชื่อมั่นในภาครัฐ ผมอยากให้ทุกคนตื่นรู้และลุกขึ้นมาตรวจสอบการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐ เพราะเงินหลวงคือเงินของประชาชนครับ
ช่วงนี้มาติดตามมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์พัฒนาชีวิตชนบทชวนดูหนังสั้นเรื่องของแอมค่ะตัวแทนโครงการ ซี พี พัฒนาอาชีพด้านการบริบาลเพื่อสะท้อนให้สังคมได้เห็นความสำคัญของอาชีพนักบริบาลนะคะซึ่งกำลังกลายเป็นเสาหลักในการดูแลผู้สูงวัยแต่ว่ามีความเสี่ยงที่จะขาดแคลนนักบริบาลที่มีคุณภาพและมีความใส่ใจในอาชีพสำหรับหนังสั้นเรื่องนี้ค่ะไม่ใช่แค่ภาพยนตร์นะคะแต่เป็นสื่อที่มุ่งหวังสร้างแรงบันดาลใจการเปลี่ยนแปลงในวงการในการดูแลผู้สูงอายุในอนาคตเพราะว่าคุณอาจจะไม่ใช่หมอแต่คือใครสักคนที่เขานั่งรออยู่ที่บ้านค่ะติดตามหนังสั้นเรื่องของแอม
ผงปรุงรสคนอร์ เกลือนะคะ น้ำปลาหมดไม่รู้ตัว อืมอร่อยแซ่บ น้ำตาลสักหน่อยนะคะ
ขอบพระคุณมากค่ะ เราได้รับคำยืนยันจากหัวหน้าผู้ฝึกสอนกีฬายิมทีมชาติไทยแล้วนะคะนักกีฬาความหวังก็ตั้งความหวังไว้ที่เหรียญทอง
พอน้ำเดือดเต็มที่เราก็ใส่ไก่ลงไปเลยจ้า นี่เลยจ้า ใส่ใบกะเพราลงไปด้วยจ้ะ น้ำปลาเราหมดเรียบร้อย อื้อหือ อร่อยมากท่านผู้ชม มีเห็ดไม่มีอะไรนะคะ อืม อ่า อร่อยชื่นใจ บีบมะนาวเข้าไปสักหน่อยนะคะ ใส่มะนาวเข้าไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ